สวัสดีวัยรุ่น RoV กันทุกคนเลยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยผมจะมาอัปเดตตัวของสกินฟรีแจกฟรียกเซิร์ฟนะครับซึ่งนั่นก็คือสกินใหม่ของตัวไบรท์นะฮะบอกเลยว่าสกินตัวนี้เท่มากแต่ว่าน่าเสียดายที่เอฟเฟกต์ไม่มีนะครับจะเป็นสกินอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยเมื่อวานนี้ทางทีมงานเนี่ยมีการโพสต์อันนี้บนเพจนะครับซึ่งก็นะเขาบอกว่าแจกแน่นอนสกินฟรีไบรท์เร็วๆนี้นะฮะบอกตามตรงนะครับว่าเมื่อเห็นดาบเล่มนี้นะครับเราก็รู้สึกได้เลยนะฮะว่าใช่แน่ๆมันต้องใช่แน่นะครับสำหรับตัวสกินไบที่เรากำลังรอคอยกันมาน่าจะเกือบปีแล้วแหละนะผมว่าสกินนี้โอเคไปดู art กันแล้วสกินไบนะที่อยู่ในรูปของทางทีมงานก็คือสกินไบตัวนี้นะครับเป็นไบเวียดนามนะฮะน่าเสียดายนะว่าเอฟเฟกต์เนี่ยคือมันเท่มากๆเลยตัว art ก็เฟี้ยวฟ้าวจัดๆแต่เสียดายที่เอฟเฟกต์ไม่มีเป็นแค่สกินระดับ A เท่านั้นนะครับก็แอบเสียดายเหมือนกันนะคุณผู้ชมทุกคนว่าไงและนี่นะครับจะเป็นตัวโมเดลของสกินไบสกินนี้นะครับนี่ฮะทุกคนอย่างเท่เท่มากๆนะครับคือดีทุกอย่างยกเว้นเอฟเฟกต์ไม่มีถ้าเกิดมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาเนี่ยผมจะดีใจมากเลยนะครับก็ขอให้เป็นแบบว่าไม่ใช่อย่างที่เรารู้แล้วกันนะอยากให้แบบว่ามีเอฟเฟกต์มากๆเลยนะครับสกินนี้เท่จริงนะครับโมเดลนี่คือกินขาดเลยแต่ผมว่าหลายๆคนก็คงจะดีใจอยู่แล้วที่ได้รับสกินไบค์นะ ทีนี้ครับกิจกรรมเนี่ยจะเริ่มเมื่อไหร่นะโพสต์นี้ก็ผ่านมาได้ประมาณกี่วันแล้วนะวันหนึ่งแล้ว นะครับใกล้จะครบวันหนึ่งแล้วอ่าเพราะงั้นเนี่ยผมก็คาดเดาว่าประมาณไม่เกินสัปดาห์หนึ่งนะฮะกิจกรรมก็น่าจะเข้าเกม RoV แล้วนะครับเดี๋ยววันที่กิจกรรมเข้ามาเนี่ยเราก็จะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะแต่ว่าอันนี้แจ้งเป็นข่าวไปก่อนสกินไบสกินไหนอะไรยังไงเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยก็ถามเข้ามากันในช่องนะครับว่ามันคือสกินตัวอะไรนะครับอ่าสกินอันไหนไม่เคยเห็นบอกเลยว่าเท่มากแต่จริงๆเนี่ยไบรท์นะฮะเท่ทุกสกินจริงๆโคตรเท่เลยทุกคนมันเป็นฮีโร่ที่ character แบบแจ่มว้าวอะแต่ว่าน่าเสียดายนะครับที่เป็นตัวที่ดูเหมือนจะเล่นยากไปหน่อยแล้วก็ต้นเกมกลางเกมก็ไม่ได้เก่งด้วยนะต้องไปเก่งแบบช่วง late เลยถ้าเกิดว่า จำเท่าที่จำความได้นะเวลาผมเจอไบรท์ใน rank นะครับส่วนใหญ่ฝั่งตรงข้ามตึงทุกคนนะฮะเป็นฮีโร่ที่เล่นยากมากบอกตรงๆนะครับแต่ว่าเท่จริงๆสำหรับตัวของไบรท์นะเซตเทมที่อยากจะแนะนำเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับก็ให้จัดตามเซตสมรภูมิดีกว่า นะครับเพราะว่าผมไม่ใช่ main ไบรท์เนี่ยเมื่อก่อนเป็น carry ปัจจุบันก็เป็น assassin ล้วนนะครับแต่ว่าก็ยังมีคนหยิบไปเล่นเป็น carry อยู่นะครับผมประมาณนี้เนี่ยสำหรับตัวของไบรท์นะครับขอบคุณสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ ทีนี้นะครับก็จะมาอัปเดตอ่ากิจกรรมต่างๆในเกมหน่อยแล้วกันนะครับสิ่งแรกเลยที่จะบอกนะคือใครที่แบบว่ามีลอตเตอรี่แดงมาอ่าเขาเรียกว่าไงนะลอตเตอรี่แดงอ่าแล้วแบบว่ายังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้แลกนะครับตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าทางเกมจะเปิดให้แลกตัวของสกิน Supreme เยอะมากเลย นะครับก็สามารถที่จะมาแลกได้แต่น่าเสียดายที่ว่าตัวของ skin แกรกน้ำแข็งเนี่ยไม่ได้อยู่ในนี้ด้วยนะครับแกรกหิมะเออนะครับก็สามารถแลกได้แต่ผมเนี่ยมีครบหมดแล้วก็ดองไว้สองอันนะรอวันที่ จี เอ็ม อ่ะเขาแบบเปิดเอา skin ตัวอื่นมาให้แลกเพิ่มเติมอ่ะนะครับก็ไม่รู้เมื่อไหร่ชาติไหนนะ skin Supreme จะมานะครับก็รออยู่นะฮะอยากให้ทีมงานเนี่ยเขาเอามาเข้ามาแบบใหม่ๆบ้างก็จะดีมากนะครับผมอ่ะทีนี้เนี่ยในตัวเกมนะครับก็จะมีตัวของกิจกรรมมินิเกมอยู่นะครับแล้วก็ login รับของรางวัลนะครับมาเริ่มกันที่อันนี้ก่อนนะฮะอันนี้ก็เป็นของที่ผมรับไปแล้วนะฮะก็อย่าลืมเข้ามารับกันด้วยเป็นของรางวัลที่ไม่ได้แจกตลอดนะครับอย่างอันนี้เป็นอีโมจิถาวรเลยนะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะใช้ในเกมได้ นะครับแล้วก็เป็นรูปโปรไฟล์ยอดนักสืบนะครับผมก็ไม่อยากให้พลาดกันนะส่วน skin ฟรีลาวิวเนี่ยผมได้รับมาแล้วนะและคิดว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมาทำตอนนี้ก็อาจจะผมไม่แน่ใจว่าจะทันหรือเปล่านะครับก็ลองทำดูได้ถ้าเกิดว่าใครที่พลาดไป skin นี้สวยมากนะบอกตามตรง ทีนี้ครับตัวมินิคู่จับคู่นะครับมินิเกมจับคู่เออก็จะแจกตัวของกรอบโปรไฟล์แล้วก็เอฟเฟกต์ถาวรด้วย อ่ะเล่นให้ดูแล้วกันนะครับวิธีการทำภารกิจอย่างแรกคือเราต้อง login สะสมก่อนนะครับแล้วก็เข้าร่วมเกม ห้าวี ห้า หรือ rank ก็ได้นะตรงนี้คือใช้ไอเทมเพิ่มค่าความสัมพันธ์นะครับเราก็จะได้รับตัวของ แว่นนักสืบมานะครับพอเรามีแว่นนักสืบแล้วนะครับเราก็เอาไปใช้เล่นกิจกรรมได้นะครับอ่ะผมลองเล่นดู นะด่านที่สองนะครับ โอเคปลดล็อกด่าน ปึ๊บได้มานะฮะเราก็เล่นเลยนะครับให้เราเนี่ยจิ้มอันที่มันเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชม ปึ๊บอ่า ให้หมดเลยให้หมดเลยหมดเลยเอาเลยเอาเลยโอเคหนึ่งสองสามปึ๊บเอาจริงก็สนุกนะตัวมินิเกมอ่ะมันก็ผมว่านะ เฮ้ยชิปเป่งชิปชิปแล้ว <laughs> ผมว่านะเราเล่นคลายเครียดได้นะครับ เวลาที่เรากดแรงแล้วหัวร้อนอ่ะเออก็เอามาเล่นคลายเครียดก็สนุกดีนะครับเป็นอะไรที่โอเคนะผมว่าใช้ได้เลย นะครับเวลามันครบสามอันมันก็จะหายไปเองนะไอ้มินิเกมตัวนี้ นะครับ เบาสมองดีคุณผู้ชมบอกเลยไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะกับเกมแบบนี้ พยายามดูอะไรที่เป็นเป็นสามด้วยนะครับ อ่าเนี่ยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเรียบร้อยนะก็ผ่านด่านแล้วนะเป็นเกมที่เล่นไม่ได้ยากมากแล้วก็ได้รับเหรียญทองเอาไปซื้อตัวฮีโร่ได้ด้วยสะสมได้นะเขาจะถามเราว่าเราจะเล่นต่อหรือเปล่านะครับก็กดไปทันทีได้นะครับโอเคมาแล้วนะก็ลองเล่นดูปึ๊บปึ๊บเฮ้ยแล้วก็อันนี้อะไรอ่ะอันใหม่เหรอ โอเคสาม นาฬิกานาฬิกานาฬิกา โอเคประกาศจับประกาศจับประกาศจับอ่าอันนี้นาฬิกานาฬิกานาฬิกา นะครับอันนี้แว่นปะ อ้าวแย่แล้วแย่แล้วเอาหมวกก่อนแล้วกัน โอเคนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดีนะที่มันไม่มีจับเวลาถ้าจับเวลานี่คือจะลำบากมากนะมันก็จะตื่นเต้นอ้าวบันเทิงโอเคอันนี้ โอเคอันนี้ เอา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  <laughs> อ้าวชิปชิปแล้ว นะครับฟื้นคืนได้นะ โอเค เอามาสามอันต้องเอาอะไรอ่ะอันนี้อันนี้ ปึ๊บปึ๊บ โอเคนี่นี่นี่อ่าได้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  แล้วก็แล้วก็อะไรสามอันบ้างครับผมดูก่อนดูก่อน อ่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อ่า โอเคอันนี้ยังไม่ยังมาไม่ครบเลยนะฮะกดต้องดูให้ดีด้วยนะครับ อ้าวเลยเลย โอเคนะครับ แย่แล้วสิ <laughs> แย่แล้วสิกุญแจ โคตรเยอะอะโคตรเยอะบอกเลย โอ้ดาวก็ยังไม่ขึ้นมาอันนี้ยังไม่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองกดอะไรดีอันนี้อะไรกันเจอละหนึ่งสองสาม เฮ้ยผมกดผิดอันเหรอ <laughs> โอเคช่างมันเถอะนะครับเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่นะฮะเวลาอัดคลิปไปด้วยเนี่ยเล่นแล้วเริ่มตื่นเต้นนะครับผมก็ลองเล่นดูนะก็ถือว่าสนุกดีแล้วก็ใช้ความคิดดีมากเลยนะครับวันนี้ทีนี้นะครับมีสมาชิกท่านหนึ่งเนี่ยถามผมมานะครับเกี่ยวกับตัวของ skin กิลเดอร์นะครับว่าเฮ้ย skin ตัวนี้เราจะต้องรับยังไงนะครับ โอเค นะฮะอันดับแรกเลยนะฮะ skin กิลเดอร์ที่บอกก็คือเป็น skin collab ระหว่างทาง RoV และ เอช โอ เค นะครับเราสามารถรับได้ผ่านกิจกรรมลูกแก้วทองนะฮะลูกแก้วทองนะผมแนะนำว่าให้เล่นในกิจกรรมเติมเกมต้นเดือนดีกว่าเพราะว่ามันจะได้ลูกแก้วทองสิบลูก นะครับ ตรงนี้เราต้องใช้ลูกแก้วทองตรงนี้ในการสุ่มนะฮะลูกแก้วทองที่ผมมีอยู่นะครับเพราะเรากดสุ่มเนี่ยเราก็จะได้รับของตัวของผลึกมาได้นะครับผลึกที่ว่าคือนี่ครับคุณผู้ชม พอเราได้ตัวนี้มานะครับเราถึงจะมาเอามาแลกตัว skin ได้เป็นผลึกกาลเวลานะครับเอาไว้แลกตัวของ skin ต่างๆนะครับที่มีตาม list ตรงนี้ นะผมลองกดให้ดูนะครับผมเคยมือเฮงนะฮะกดแบบว่าห้าครั้งเนี่ยก็จะได้รับผลึกเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าผมวันนี้ผมมากับคุณผู้ชมเนี่ยมันจะออกหรือเปล่า นะครับลองดู เพราะว่าผมก็เป็นคนที่ดวงเกลือนะครับ ดวงเกลือมากเลยบอกตามตรงนะฮะโอ้โหเนี่ยเห็นไหม เกลือเฮ้ยแต่ผมได้ตาเชฟ skin legend ว่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เอาละครับเอาละครับ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยไปเปิดแป๊บนึงนะ ไม่ได้การแล้วครับต้องเปิดว่ะคุณผู้ชม skin legend ครับผม <laughs> ผมมีครบหมดแล้วอะไรเนี่ยเออช่างมันเถอะนะฮะ เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมโอ้โหไม่ไหวเกลือเกินนะฮะเจอกันต่อในคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปกันด้วยนะครับก็เดี๋ยวพอ skin แบ็คเข้ามาผมก็จะมาอัปเดตนะว่ากิจกรรมเริ่มแล้วนะครับไปก่อนครับผมสวัสดีครับ